กลับเข้าสู่ตลาดไอยรานะครับ ประธานบริหารตลาดนั้นยังนั่งเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาอยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าของพื้นที่ตลาดไอยราตลาดผลไม้ที่ว่ากันว่าทันสมัยและใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ชมต่อนะครับคู่ 4 เราชมไทยกับอินโดไทยกับฟิลิปปินส์และไทยกับญี่ปุ่นมาแล้วต่อไปนี้ก้องฟ้า นครหลวงโปรโมชั่นจะอุ่นเครื่องพิเศษ 6 ยกกับนักชกไทยด้วยกันนะครับก็คือพงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิต ต่อยกันที่น้ำหนัก 116 ปอนด์ เริ่มแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณ M150 นะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 แล้ว เป็นการสู้กันระหว่างก้องฟ้า นครหลวงโปรโมชั่นนะครับ กับทางด้านของพงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิต116 จากราชดำเนิน นี่เป็นแชมป์ WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ เป็นนักมวยที่ถนัดข้างแม่ชวนทะเลาะเลยครับ
โอ้โห อ้าว
พงศักดิ์เล็กชวนทะเลาะเลยครับ
โอ้ มาสู้ครับมาแบบไม่เกรงใจเลยนะครับพงศักดิ์เล็ก
โอ้พงศักดิ์เล็กนี่เป็นกลัวศักดิ์ศรีแชมป์เยาวชนเลยนะครับ
นี่เป็นยกแรก
เดิน กลายเป็นพงศักดิ์เล็กที่เดินเข้านะครับ โอ้โห เดินเบียดอีกครับ
แม่ น่าจะเป็นไทยพบไทยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ
ครับ
พงศักดิ์เล็กได้ถือว่าดีกรีเป็นรองเยอะเลยครับแต่ว่าแม่เจอก้องฟ้านี่ไม่กลัวเลยครับนี่ครับเปิดบู๊ก่อนด้วย
แบบนี้สนุกแล้วครับไทยเจอไทย
แฟนๆก็ไม่หนีไปไหนนะครับที่ตลาดไอยรา เอาครับไม่อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เสียดุลการค้าครับมีขยับหลอกนะครับก้องฟ้า ไม่สนนะครับพงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิต ก้องฟ้ามาจากไหนผมไม่สนครับ
เล็กกว่าด้วยนะครับ ฝั่งน้ำเงินก็คือพงศักดิ์เล็กนั้นบางกว่าเล็กกว่าแต่หัวใจโตครับ
โอ้โหบี้ติดแล้วครับพงศักดิ์เล็ก ขยับออกมาครับก้องฟ้า ขยับออกมากลางเวทีก่อนนะครับแหมพงศักดิ์เล็กที่บี้ติด ใช้จังหวะยิง 1-2 ก่อนครับแล้วขยับโอ้โหนี่พงศักดิ์เล็กครับลุยเข้าไป เบียดเข้าไปแล้ว
โอ้
โอ้โห
ไม่ แม่ดีกรีเป็นรองนะครับ บารมีก็เป็นรองแต่ว่าไม่กลัวเลยครับหัวใจไม่เป็นรองเลยครับ มาสู้ด้วยครับ
มีจังหวะดันต่อยค้ำต่อยครับพงศักดิ์เล็ก ชนอย่างเดียวแล้วครับยกแรกมานี่เปิดสตาร์ทชนเลยครับ เอาครับอย่างนี้ได้ดูกันยาวๆแล้วครับหนังชีวิตแน่ครับคู่นี้อ้าวโดนซ้ายครับหลบขวาโดนซ้าย
หลบ กองฟ้า
ชักยุ่งแล้วครับ
แม่ อย่าประมาทนะครับก้องฟ้า
โอ้นี่อุ่นเครื่องนะครับ อุ่นเครื่องกับนักมวยที่ต่ำชั้นกว่าครับถือว่าเป็นอย่างนั้นเลยครับแต่ว่านี่จะกลับกลายเป็นว่าเผาเครื่องนะครับ ไม่ใช่หายไปเลย ภาพช้านะครับ คู่ไทยพบไทยก้องฟ้าเจอ พงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิตมาแบบไม่เกรงใจกันเลยครับ วันนี้ท่านชมสดจากที่นี่นะครับส่วนวันศุกร์ที่ 24 สดจาก ลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับตรงข้ามเรือนจำกลางคลองเปรม 24 ครับเดี๋ยวเรียนรายละเอียดให้ทราบ
ขอบคุณ M150 ครับขอบคุณสมเกาหลีตังกุจับขอบคุณพาราแคปขอบคุณสยามวินเนอร์ครับ 2014 คุณเทวินกิตินุกูลกิจนะครับ ลุ้นกันต่อครับโอ้โหโดนแล้วครับก้องฟ้า โอ้โหไม่กลัวร้อนจริงๆครับ มีหลังคาครับวันนี้ไม่กลัวร้อนเลยโดนชนเลยครับทางด้านของพงศักดิ์เล็กต่อยแรงมากครับดูครับก้องฟ้า ต้องระวังให้ดีแล้ว แม่ถูกคู่เลยครับคู่สี่
นี่เป็น
อย่างนี้เขาเรียกว่าอร่อยเหาะคุณชัยทัศน์
พงศักดิ์เล็กนี่เป็นตัวเล็กใจใหญ่แล้วนะครับ ไม่เกรงใจเลย ไม่เกรงใจรุ่นพี่ที่ดีกรีเหนือกว่า ดูเลยครับเดินชนแล้ว
แม่กองฟ้าเดินเบียดเดินบทอย่างนี้ครับ ดีครับต้องดักอัปเปอร์คัตเอาดูครับโอ้โหแต่พงศักดิ์เล็กครับตัดลำตัวแล้วบี้เลยนะครับ ก้องฟ้าต้องใช้อัปเปอร์คัตงัดเสยเอา
กลายเป็นมวยถูกคู่ครับ ถูกใจแฟนๆท่านรองครับลุ้นสองอย่างครับลุ้นพระพิรุณอย่าเพิ่งตกลงมาก่อนครับนาทีนี้คลึ้มมาแล้วขณะที่แฟนของพงศักดิ์เล็กลุ้นพลังกำปั้น ก้องฟ้า ตั้งหลักได้แล้วครับศีรษะชนศีรษะปลายเท้าเอียบปลายเท้าสวนมีงัดเอาแล้วครับหน้าเชิดหน้าลอยไปเหมือนกันครับพงศักดิ์เล็ก
อุ่นเครื่องหรือเผาเครื่องเดี๋ยวก็เห็นกันแหละครับ เดี๋ยวได้เห็นกันแหละครับ
ก่อนที่จะไปลุ้นนักตบสาวไทยลุ้นกำปั้นคู่นี้ก่อนครับ 5:30 ทางช่องเจ็ดสีเปรี้ยงเข้าไปโอ้โหมันพยาค่ะไม่มีใครยอมใครแล้วครับ ใกล้ๆน้องทีพี่ทีครับ
โอ้ย
ถ้า ไม่ฟิตนี่แย่นะครับ ใครไม่ฟิตนี่แย่ครับ
โอ้โห
นี่เล่นบ
ปากคอจมูกนี่แตกไปหมดแล้วครับพงศักดิ์เล็ก
ททะเลาะไม่เลิก
เอาครับอย่างนี้ถึงใจพระเดชพระคุณเจ้า
แล้วกองเชียร์เชียร์ซะด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ ย
โอ้โห
โอ้ยถูกคู่ครับ
ครับอย่างนี้มาตามสัญญาแล้วนะครับ
แม่
อย่างนี้เขาเรียกว่าข้ามรุ่นครับ พงศักดิ์เล็กข้ามรุ่นแล้วนะครับ
ดีกรีที่ไหนคงไม่สนครับพงศักดิ์เล็กว่าอย่างนั้นโอ้ย
โอ้โห
แม่ช็อตนี้สวยนะครับช่องเจ็ดสี
ก้องฟ้านั้นแชมป์เยาวชนนะครับ
แชมป์เยาวชน
แชมป์เยาวชนนะครับไม่ใช่ธรรมดา
พงศักดิ์เล็กไม่สนครับเบียด
ท่านพลอากาศตรีธีรวุฒิมอบให้คนละ 2,000 บาทครับปรบมือดังๆ
ครับช้านะครับผลงานในยกที่แล้ว อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าศึกสายเลือดบางครั้งนั้นมันสนุกเกินกว่าที่เราจะเจอกับฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียอย่างคู่นี้เป็นต้นนะครับดูนะครับ พงศักดิ์เล็กนั้นไม่มีดีกรีอะไรครับนอกจากหัวใจแต่ว่าต่อยกับแชมป์เยาวชนได้สนุกถูกใจแฟนๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับชมการถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งศุกร์ที่ 24 นี้ที่ลานจอดรถ สยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับถนนงามวงวานซอยงามวงวาน 51 ครับเป็นศึก WBC สยามพาราไดซ์ส่งเสริมกีฬาและต้านภัยยาเสพติด
ขอบคุณ M150 ครับลูกหมากลกยนต์ตองหนึ่งห้างขายยาตาเสือ11ตัว ห้างขายยาตาใบห่อ ทางด้านจิวเจิ้นปูเซินเกียวหนังนะครับศรีลีน่าประเทศไทยจำกัดตลาดอายาลาดีมาโก้ประตูโดยสยามวินเนอร์ครับขอบคุณครับ
น็อกได้ครับภาพเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณนะครับคุณคมสันสุพรรณบุรีครับน็อกได้ รับไปเลยครับคุณอมรินทร์ประธานอีกนะครับเจมบิว ของคุณสาหร่ายนะครับเสือ11ตัวกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับ
โอ้ ยุ่งแล้วครับ <laughs> เจอเล็กไ
โอ้โห
โอ้ย
ม่กลัวใหญ่ เล็กไม่เกรงใจแล้วครับ แล้วแฟนๆส่งเสียงเชียร์ซะด้วยครับ นี่มันจะกลับกลายเป็นเผาเครื่องนะครับ
เอาครับไม่สนนะครับทางด้านของพงศักดิ์เล็ก เจปูปอกอบเกลือมาแล้วครับแม่ยานางของเขาสั่งลุยเต็มที่
กล้อง
ในทีมงานจ่ายศดอนเมืองคุณสมยศจุลเสน
คิดไม่ถึงยุ่งนะครับ
โอ้ โหดูครับ
โอ้โห กดดันมากเลยครับ
โอ้โห
ยุ่งเลยครับก้องฟ้า
มาเกียร์ห้าเดินหน้าเต็มที่ครับพงศักดิ์เล็กขณะที่ก้องฟ้ายังไงดีน้อง
มาเหมือนจะเป็นแชมป์นะครับโอ้โหตายเลยครับ
โอ้โห
ก้องฟ้า
ลำตัวล้วนๆครับลำตัวล้วนๆครับพงศักดิ์เล็ก
หายใจทันหรือเปล่าครับหายใจทันหรือเปล่า
โอ้ย
แรงเชียร์ด้วยนะครับ
ก้องฟ้าต้องฮึดแล้วครับ
ต้องฮึดนะครับต้องกัดฟันแล้วครับ
ต้องกัดฟันครับ
โอ้โห
โดนลำตัวเยอะโอ้โห
ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นเจตุกใจหายใจคว่ำแล้วครับ
ยุ่งแล้วครับ
นั่งบิดตัวเป็นสระอาแล้วไหวไม่ไหวก้องฟ้ายกนี้โดนหนักเหลือเกินบี้อย่างเดียวครับสีข้างลำตัวโอ้โห
โอ้ย
โอ้หัวใจเจ้าเด็กคนนี้
มา
โอ้
โอ้โห
เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อจริงๆครับ
โอ้ดีกรีรองแชมป์เวทีราชดำเนินนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับอ้าวแล้วครับ
เจอแชมป์เยาวชนนะฮะ
แฟนๆชอบใจครับอย่างนี้
รองแชมป์ราชดำเนินต่อยกับแชมป์เยาวชน โอ้โหนี่ไม่ใช่ชิงแชมป์นะครับ อุ่นเครื่อง
นี่แค่หุ่นเครื่องครับโอ้โหแต่ต่อยยังกับชิงแชมป์ครับพงศักดิ์เล็ก ก้องฟ้าโยก
ได้กันคนละอย่าง
ชมผลงานของไทยพบไทยครับ ก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นกับพงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิต ก็เกมนั้น กลายเป็นถูกคู่ดูสนุกครับเพราะว่ารองแชมป์ราชดำเนินพงศักดิ์เล็กนั้นเดินไม่ยอมถอยให้กับแชมป์เยาวชนเลยครับขอบคุณบริษัทห้างยาตราใบห่อยาบรรเทาเม็ดลิซิดวงทวารหนักตราใบห่อเป็นยาแผนโบราณบริษัทมิลลิเมตรจำกัด ขอบคุณจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งหลีชี่เจียวหนังบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบราตรางูบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดและตลาดผลไม้ไอยรา
โอ้โหเกม วงในคลุกวงในกันอย่างเดียวเลยครับคู่นี้ไม่มีวงนอกเลยนะครับดูครับ ปักหลักซดกัน หมัดต่อหมัด
นี่นะครับคนไทยมวยไทยอยู่ในสายเลือดเป็นไทยกับไทยสู้กันไม่เสียดุลการค้านะครับ สนุกสนุกมันๆอย่างนี้ขอบคุณ M150 นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลัก อยู่กับคู่คุณสุรชาติมาโดยตลอดโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับจริงๆครับหัวใจของพงศักดิ์เล็กทีมงานของเจปูปอกอบเกื้อ
นี่
ทีมงานของจ่ายศดอนเมือง โอ้โห
<laughs> เป็นนักสู้โดยแท้ถือว่าเป็นนักสู้โดยแท้เลยครับ ความตั้งใจความมุ่งมั่นนั้น เกินตัว
ได้กันคนละแบบดีกันคนละอย่างนะครับอีกคนหนึ่งเปิดเกมอีกคนหนึ่งชัดเจนดูว่าใครจะเข้าตากรรมการ
ได้ใจแล้วครับไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะสำหรับพงศักดิ์เล็ก แฟนๆดูแล้วติดตา
ท่านพลอากาศตรีธีรวุฒิบุญเลิศจะมอบรางวัลพิเศษให้อีกคนละ 2,000 บาทนะครับ
ก็เป็น
ในฐานะที่ชกกันสนุกประทับใจ
ถูกใจผู้ใหญ่ได้รางวัลพิเศษ
โอ้ย แม่แกมีหลายก๊อกจริงๆครับพงศักดิ์เล็กมาอีกแล้วครับมาเป็นระลอกระลอก มาพร้อมๆกับพระพิรุณครับตอนนี้ตกมาแล้วครับ ที่ตลาดอัยยาลาฝนตกลงมาแล้วครับ
อ้าว บนเวทียังว่ากันต่อครับฝนตกลงมาอ้าวก้องฟ้าโต้ไปงัดอัปเปอร์คัต
ก็ดีครับ ตกลงมาบ้างก็ดีครับจะได้ช่วยเหลือภัยแล้ง ไม่หยุดเลยครับ พงศักดิ์เล็ก ออกอาวุธเมื่อไหร่เสียงเชียร์ก็มาเมื่อนั้น
แม่เบียดกันหายใจรดต้นคอแล้วนะครับตอนนี้ศีรษะชนศีรษะแล้วใครดีใครอยู่ จะหมู่หรือจ่าครับคู่นี้ออกทางไหนกรรมการ คนหนึ่งเปิดเกมคนหนึ่งจังหวะฝีมือครับ
โอ้
โอ้โหบี้ติดจริงครับทางด้านพงศักดิ์เล็ก ตัดลำตัว ก้องฟ้าโต้อ้าวเบิ้ลสองหมัดมา
ก็จะดูไปแล้วก็น่าสนับสนุนทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหนี่ถ้าซ้อมไม่ถึง
ครับ
ผลงานยก4นะครับกำหนด6ยกผ่านไปแล้ว4เหลืออีก2ตามกันต่อครับ2ยกต่อไปนี้ ก็น่าจะเข้มข้นถูกใจ แฟนๆนั้นปรบมือให้แล้วนะครับกับมวยคู่ที่4ก้องฟ้ากับพงศักดิ์เล็กส่วนวันที่24ที่ ลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์ งามวงวาน51นั้นจะเป็นเพชร CP เฟสมาร์ทกับอเล็กซิสปาราทิอูนักมวยจากฝรั่งเศสและก้องฟ้าป้องกันแชมป์เยาวชน112 ปอนด์กับ ฮิกะไดโกะนะครับผู้ท้าชิงเป็นญี่ปุ่นครับ ก็งานนี้คุณชยพัฒน์คุณชูชีพปรีโภคาคุณอุทัยทัพอาสา และก็คุณนิมิต ทัพวนางรวมทั้งคุณศิระเจนจาคะ5หนุ่มใหญ่จัดเพื่อต่อต้านยาเสพติด 24 ช่อง 7สีถ่ายทอดสด
ก็ศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้าไปดูกันคุณชัยพัฒน์ฝากประชาสัมพันธ์มาลุ้นกันต่อครับแม่วันนี้ต้องบอกว่าคู่นี้นี่แฟนๆเทใจออกเป็นสองฝั่งสองฝากแล้วครับชอบมวยบู๊กับชอบมวยฝีมือใครดีใครอยู่ครับคุณสัญชัย
โอ้โห ดูไม่ออกนะครับอยู่ที่ความชอบแต่ว่าดูครับอาเบิร์ตบ้างครับก้องฟ้า แม่แต่พงศักดิ์เล็กครับ ทนตลอดนี้ต้องหน้าสร้างทั้งคู่นะ
ก็มีอนาคตครับ
ว่า ฮะ
ดูจากผลงานวันนี้แล้ว เชื่อเหลือเกินว่าโปรโมเตอร์ อย่าง คุณสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์นั้นต้องวางโปรแกรมต่อเนื่องไว้ให้แล้วครับ
ต่อยถูกตลาดเหลือเกินครับ พงศักดิ์เล็กนี่
ต่ออย่างนี้นี่บอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆนะครับ บ้านเรานี่มีให้ชมกันทุกวันทุกสัปดาห์ครับเรื่องของมวยสากลแต่ว่าจะหาแบบบูดูดันอย่างนี้
เป็นมวยบู๊ ที่
ได้ที่ไหน
มีความตั้งใจจริงๆครับ ดูเลยครับไม่หยุดครับ
โอ้โหดูครับเอากำปั้นตัวเอง
ยิ่งต่อยยิ่งต่อยยิ่งคึกครับ แม่ ถูกใจแฟนๆแล้วครับแบบนี้
พันไปเรื่อยครับพัวนัวพัวพันไปเรื่อยครับ
แพ้ชนะไม่รู้ครับ
พงศักดิ์เล็ก โอ้โห
แพ้ชนะไม่รู้ครับต่อยไว้ก่อน
แกใส่เกียร์หน้าเดินเต็มที่เลยครับ
แม่นี่บูพันแท้ครับ ไฟเตอร์รุ่นใหม่ครับ
มองหน้ากล้องฟ้าแล้วไม่เหมือนคุณพ่อที่บ้านนี่ชนดา
เป็นคลื่นลูกใหม่ ผลงานยกที่แล้วยก5ครับ มีบางจังหวะครับที่ พงศักดิ์เล็กนั้นปลบเอาใช้นวมปลบไปที่หน้าอกปลบไปที่อกของตัวเองนะครับตบไปเพื่อจะเรียกพลังกลับคืนมา เรียกว่าเรียกธรรมทานยังนั่งเชียร์อยู่นะครับขอบคุณบริษัท M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150 บริษัทธนความพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซินยกสุดท้ายครับ
ใส่กันยับเลยนะครับคู่นี้เอาละครับ
เอาละครับ ต้องสู้กันแล้วครับ
3 นาทีทองมาแล้ว
จะโชว์
เอาบ้างครับก้องฟ้าตั้งรับมานานแล้วครับ
กองฟ้าจะโชว์แล้วนะครับ ยกสุดท้าย
โอ้โหลุยแล้วครับ
สถานการณ์จะพลิกผันขนาดไหนครับ
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหเล่นอ้าวโต้แล้วครับโต้แล้ว
โอ้โห ฝุ่นตลบแล้วครับวันนี้ฝุ่นตลบแล้วครับที่ตลาดอัยราโอ้โห ดูครับแฟนๆสูบใจพระเดชพระคุณเจ้าครับอย่างนี้
แย่งเข้าป้ายแย่งกันเข้าป้ายครับ เอาแล้วครับใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ครับ
เอาครับใครจะได้นั่งเป็นผู้
โอ้โห
เอาแล้วครับ
กำกับครับตอนนี้ท่านรองสวน
โอ้ มาทีหลังครับ
อีกแล้ว
พงศักดิ์เล็กมาทีหลังครับ หลังจากที่โดนไปก่อน เอาละครับใครจะยืนระยะได้แน่นอนกว่ากัน
ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำดูให้ดีครับมา มีโอกาสไปภาคเหนือหรือเปล่าเจ้าก็หรือเปล่าครับคู่นี้ดีกันคนละอย่างเลยนะครับ
แม่ ถ้าหมดนี่เกือบเป็นลมแล้วครับใครหมด
โอ้โห
ก็เกือบเป็นลมแล้วครับ
โอ้
อ้าว
อ้าวล่ะยุ่งกันใหญ่
โอ้
อ้าวใช้เหลี่ยมมวยไทยอย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้เหลี่ยมมวยไทยครับ
แม่ เหลี่ยมมวยไทยครับ
แม่มีพลิก
ต่างคนนั้นต่างเป็นมวยไทยมาก่อนอาศัยเหลี่ยมตัว
ลืม
หักเททิ้งไม่ได้ครับ
อัดต่อครับโอ้ เอาแล้วครับ
โอ้ยเน้น
น่าคิดน่าคิด
ประเทศไทยนั้นยังต้องการความสามัคคีครับแต่บนเวทีนั้นไม่ต้องนะครับสู้กันแบบกีฬาลูกผู้ชาย
โอ้โหแฟนๆก็ สนุกตื่นเต้นแล้วครับ
มีแย่ๆแล้วค้ำ
รองแชมป์ราชดำเนินกับแชมป์เยาวชน
จะลูดบิดตัว
อ้าวหักอีกหักอีก
ไม่ได้ไม่ได้
บิดอีก
จะเล่นบทตีท้ายครัวแบบมวยไทยนี่ไม่ได้นะครับ
โอ้
โอ้ย
ย
ลมแทบจับครับทั้งคู่ลมแทบจับ
โอ้นี่ขึ้นบนล้วนๆแล้วนะครับ ลงล่าง
โอ้ย
ลำตัว
โอ้โห
ลำตัวลำตัว
หมด
ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สร้างความสนุกตื่นเต้นเร้าใจให้กับแฟนกีฬาได้ชมการถ่ายทอดสดรวมทั้งชมสดๆอยู่ที่ตลาดอายรานะครับนี่คือก้องฟ้านครหลวงโปรโมชั่นแชมป์เยาวชนของ WBC รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทนะครับ กับรองแชมป์จากเวทีมวยราชดำเนินคือพงศักดิ์เล็กศิษย์ดาบนิตเกมนั้นตื่นเต้นจริงๆนะครับเรียกว่าสมราคาสมศักดิ์ศรี ท่านที่เป็นแฟนกีฬาดูแล้วก็คงจะให้คะแนนไปด้วยกันและสุดท้ายครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ น้ำเงินนะครับวันนี้ก็ ให้ทางพงศักดิ์เล็กนะครับศิษย์ดาบนิดเป็นผู้ชนะคะแนนนะครับ